สวัสดีครับสวัสดีครับ พอกันเช่นเคยครับนะอาจจะห่างหายครับช่วงนี้หน้าฝนครับนะบ่ได้ เอา กล่องมาถ่ายนะครับนะเพราะว่า บ่ได้ เอ่อติดฝนติดหยังก็เลยบ่ค่อยพกนะครับนะ เลยออกมาครับนะ มันเปียกครับนะตอนตอนนี้มาแล้วครับนะช่วงนี้ก็จะครึมๆแน่ครับเนาะ ไปปลายเดือน เดือนอะไรเนี่ยเดือนกันยายนหรือเปล่าเนาะปลายเดือนกันยายนแล้วนะครับ ครับสวนยานี่เป็นสวนของ แม่ติ๊กเลยครับสวนแม่มี่ครับนี่นี่สวนหญ้า ยับไปอีกโอ้เดี่ยวเดี่ยวแห้งวิ่นมาครับต่อไปนั่นสวนพอซักครับนะมีของน้ำนี่ ครับ นี่ครับสวนของเอ่อ พ่อย่องครับนะมีงัวอยู่ด้านในนะครับนะ แถวนี้ครับนะ เป็นสวนหญ้านะ หมู่หนึ่งอยู่ในสวนในคอกครับนะ สวนแป้งหญ้าสวนหญ้า SanMinifarm ยับไปอีกครับนะ อู้ด้านนู้นนะไปทางพุ่นแล้วครับนะ น้ำท่วมลองไปหลายแล้วครับนะ บ่ได้ถือกล้องไปนะครับบ่ได้เก็บรายละเอียดมาให้เบิ่งนะครับนะถ้ามื้อนี้สิไปทางใดบ่ทันฮู้ครับนะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆซะก่อนครับนี่หญ้าก็พอได้กินอยู่ครับแต่ข้อเสียคือมันซุ่มแน่แล้วก็ควายลงครับนะงัวเพิ่นอาจจะบ่มักนะครับนะกินควายนะครับนะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่า ตั้งแต่ปล่อยมาทางพี่มีมื้อนี้ครับลงมากินครับนะ เพิ่นคงสิฮู้นะครับว่า อ่าทางไปเลี้ยงทางใดก็มีแต่น้ำแล้วเพิ่นก็เลย บ่เลือกปานใดครับนะกินครับมื้อนี้กินกินโดนนะครับนี่เป็นชั่วโมงครับเพิ่งจะถ่ายทำให้เบิ่งนะครับนะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับนะ ส่วนอยู่ในคอกก็มีครับนะของพ่อย่องครับนะพ่อย่องแม่ก้อนนะครับเนาะ เพิ่นมาปล่อยงัวแล้วเพิ่นก็สิมาสูบน้ำนำใส่ใส่สระเพิ่นใส่บ่อเพิ่นเนาะ นี่ครับนะมา ขุนทองเราใกล้จะสองเดือนแล้วครับนะ ทองน้อยวันนี้ยังไม่ได้กินหญ้าเลยนะ เห็นปะ ทองน้อยเอ้ยเดินมาหาละ วันนี้เราไปเอาอะไรให้กินเลยนี่นะขุนทองไม่กินอะไรเลย ไป นี่ก็เป็นน้ำปั่นนะครับเนาะ น้ำปั่นครับเอ่อ พ่อเพียงจะได้อ่ามาอย่างบ่มีให้กินดอก เนาะก่อนค่ำ น่าจะได้เอ่อ นี่ครับ โอ้นั่นน้องสวยมันก็ใช้สาม ได้เป็น พอพันธุ์ของเอ่อแม่กลม มหาแม่กลมนะครับคุณพ่อเพียงครับนะ สีออกมาเดียวกันเลยครับเนาะ ตัวดำๆตัวที่เคยถ่ายลงคลิปนะครับเนาะ ตัวเดียวกัน นะพ่อเพียงครับนี่ กับ น้ำปั่นครับ สีเริ่มออกชัดเจนครับเนาะ มาแล้ว มุดออกลอก นี่ครับ ขุนทองลูกคุณทัพนะครับนะแม่อึ่งเผานะครับ จะสองเดือนแล้วครับนะอีกไม่กี่วัน นะ อีกสิบวันมั้งโดยประมาณ อีกสิบวันก็สองเดือนละ ห้อยควายนอนนะครับนะแก นี่ก็กำหนดปลายเดือน ปลายเดือนตุลานะครับนะ ตามที่ดูปลายเดือนตุลา นี่ก็ ถ้าเป็นกำหนดเดิมเพิ่นก็น่าจะต้นเดือนกลางๆเดือนตุลานะครับนะไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกันครับ แม่สมโชคอาจจะก่อนแม่ เอ่อ พ่อฝันอยู่แต่ว่า แต่ว่านะครับ ชัดเจนก็คือท่อฝันครับเช้าแรกนะครับท้องแรกแต่ว่า สมโชคเข้านี่ ท้องสองนะครับนะ แต่ไม่รู้ว่าเพิ่น ได้ผสมตาม คุณทับผสมติดบอนะครับนะ หรือว่าผสมปลายที่หลังนะครับเนาะ มันก็อยู่ในช่วงปล่อยนะครับนะ ตัวไม้ของแม่ก้อนครับนี่ตัวที่เคยลงคลิปนะครับมันที่เอามา ปะปะ อยู่เขามูแล้วนะ เอาเลย ขอบคุณครับ คัดออกไปหลายครับแม่ก้อนเนาะตัวเก่าๆ คัดออกเหลือง เลือดเปลี่ยนเลือดท้ายเลือดนะครับตัวใหม่ตัวเก่ายังเหลือตัวแดงครับนะนอกนั้นก็เป็นตัวขาวนั่นก็พ่ออยู่ครับตัวแม่เพิ่นแม่เขาจะจากไปแล้วนะครับแม่คอกเพิ่นไปแล้ว เปลี่ยนเหลือ เปลี่ยนออกเปลี่ยนออกแล้วเอามาใหม่ตัวเนี้ยมาใหม่ มาใหม่ได้เป็นปีแล้วครับไป อ้าว โอ้ยอยากกินยังนะ ขุนทองไปเลย ไปไปดู มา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 ดู มาเร็วมาเร็วมาเลย มาดู มาดู ได้สามมันยอมมา ปัญหาคือมีรถนี่แหละครับรถแลนนี่ครับรถขนทรายครับ เรียนตลอดเวลาเลี้ยงข้างทางก็อาจจะยากครับน้ำท่วมนี่ก็ขึ้นยากครับเนาะน้ำเริ่มมาหลายครับเนาะท่วมไปหลายแล้วนะ ที่เลี้ยงอาจจะเป็นคลิปต่อๆไปอาจจะมีให้เบิ่งนะครับเนาะอาจจะมีให้ดู นี่จะเลี้ยงไม่สีสักกวนนะครับเนาะ รอเลาะไปสักกวนครับนะ ข้างทางครับ มันบ่มีบ่เลี้ยงอีหลีครับเพิ่นฮู้เพิ่นฮู้แล้วครับเนาะงัวเพิ่นฮู้แล้วว่า ไม่มีที่กินนะครับเพิ่นก็จะกินไปเรื่อยๆจังซี่นะ แต่ก็ออกมาสายนะครับเนาะมื้อนี้ติดภารกิจแหน่ออกมาสายจักหน่อย กินหญ้าเก่งครับเนาะ ขุนทองกินหญ้าเก่งแล้วเนาะ ป้อนหญ้าทุกวันครับได้กินด้วยตลอดนะครับนะขุนข้นแล้วครับเนาะติดคนอยู่จักหน่อยนะครับเนาะ มีบ่เห็นหน้าก็ห้องหาแหน่อยู่ครับเนาะ จะว่าห้องหาแม่จะว่าห้องหาคนครับนะ ไปแล้วขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปด้านนู้นหมดแล้วนะจะเหลือนี่ขุนทองอยู่นี่ครับแม่เพิ่นก็ไปแล้วนะพี่พี่ไปหมดแล้ว ส่วนแจ้งข่าวนะครับนะ อ๋อน้องน้อยก็ปล่อยไปแล้วนะครับน้องน้อย น้องน้อยปล่อยไปสักพักหนึ่งแล้วครับนะลืมเลยลืมเลยนะ วันนี้ลงคลิปโดนลืมแจ้งข่าวนะครับนะ ปล่อยไปตามกำมืออยู่ครับนะอ่า มันจำเป็นนะครับนะ ยาย จำเป็นต้องใส่นะครับ ก็เลยต้องปล่อยครับ คิดยามคืนปล่อยยามเช้าแล้วครับนะโดนวันพุธพอดีSanMinifarmครับ บ่มีทุนมาทัดทานนะครับผมสามารถเลี้ยงได้หลายปานนั้นครับนะเพิ่นปล่อยก็ต้องปล่อยเป็นงัวเพิ่นนะครับนะ ก็เลย ปล่อยไปหนึ่งแล้วครับนะปีนี้นะครับนะไปไป ไป เอา เอาเพิ่นออกไปกันนะครับนะต้องดูแล ฉันอยู่ในถนนรถแล่นหลายนะครับต้องดูแลนี่เพิ่น อยากไปพร้อมกันกับคนนี่แหละนะ ต้องดูแลขุนทองไปยัง ไปเร็ว เร็ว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 ไปไป เร็ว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  เอาไปไว้แล้วเร็ว มาเร็วมาเร็วมามาต้องเดินไปก่อนครับ ออกมาก่อนครับนะอยากสิมานำไปมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวรถมา ไปไป ทีมงาน หลังอ่านบอมมาครับนะ ไป มาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปลงไปเร็วลงไปเร็ว ไปลงไปไปลงไปลงไปรถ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  ลงไปเร็ว ไปเร็ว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  เอ้ยลงไปเลย ไปละ เห็นแม่ละ ครับนะ ประมาณนี้ครับนะ ไปเรื่อยๆหาเวลาครับนะนี่ก็เที่ยงกว่าแล้วล่ะ ใกล้บ่ายโมงแล้ว คลิปนี้ก็ เลี้ยงอยู่ซ้ำนี่ครับนะพอๆกันซ้ำนี่ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับนะเลาะกันไปเรื่อยๆขอบคุณครับผมสวัสดีครับ